นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.กล่าวถึงการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าขอบคุณฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องสังคมที่กระทรวงดูแลอยู่ทางเราจะนำไปปรับปรุงและเร่งรัดทำงานตนเชื่อว่าข้อมูลที่จะน่าให้ความชัดเจนกับข้อสังเกตของฝ่ายค้านได้สำหรับเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุที่ขอเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาททุกช่วงวัยจากเดิมได้หกร้อยบาทตนมองว่าการขอไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องเข้าใจว่าการขอ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทใช้เงินหนึ่งปีประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทถ้าจะให้เป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าต้องใช้เงินมากขึ้น หกหมื่น ล้านบาทหากรัฐบาลมีเงินพอก็อยากให้แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนเสียภาษีจริงๆ สี่ล้านคนและมีเงินภาษีบริษัทห้างร้านสรรพสามิตไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ามีคนเสียภาษีไม่ถึง ห้า ล้านคนเงินขาเข้ามีน้อยแต่เงินขาออกทุกคนอยากให้มีกันทั่วหน้าส่วนตัวก็อยากให้ดูแลสังคมให้ทั่วหน้าได้จริงๆอย่างที่ถูกอภิปรายไม่ใช่แค่ หนึ่งพัน บาทแต่ สามพัน บาทเราก็อยากให้กี่พันบาทก็อยากให้ติดเรื่องรายรับกับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันตนไม่อยากให้มองว่าผู้สูงอายุจะต้องเป็นฝ่ายรับฝ่ายเดียวเพราะสังคมผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหลายคนก็มีสุขภาพกายและใจที่ดีเกิดจากสาธารณสุขไทยที่พัฒนาดังนั้นสังคมควรให้ความสำคัญกลุ่มนี้เพราะสามารถทำงานเป็นกำลังสำคัญได้เหมือนเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวประเทศได้เงินภาษีเพิ่มผู้สูงอายุก็มีกิจกรรมทำหลังวัยเกษียณเป็นผลดีที่ไม่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ